ວ້າວ ໂອ້ໂຫ ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເດີ ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ก็สวัสดีครับ นี่นะครับ นี่คือรังต่อหลุมนะครับ โอ้โห ดูสิ ดูแม่เขานะครับ โอ้โห เยอะจังเลยครับ โอ้ ดูสิครับ รังใหญ่มากนะครับ ยังไงก็ดูสิแม่มันนะครับ โอ้โห เยอะจังเลยครับ โอเคนะครับ
ก็โอเคนะครับ โอ้ เมื่อกี้ตอนที่ผมไปเอานะ ผมไม่ได้เอากล้องไปนะ ผมไม่ได้เอาอัน ใช่ ไม่เอากล้องไป โอ้โห ลืม โอ้ ดูสิครับ นี่คือตีต่อหลุมนะครับ โอ้ มันๆ อยู่นะครับ ได้สามแผ่นนะครับ ตัวแม่เขาไม่ตายนะครับ เพราะว่าผมทำให้เขาสลบโดยการใช้น้ำมันเบนซินนะครับ โอ้โห น่าทานจังเลย ดูสิครับ พรุ่งนี้จะไปทำอาหาร เมนูอาหารให้อร่อยๆ นะครับ สิครับ อันนี้คือตัวอ่อนนะครับ โอ้ กำลังดีเลย นี่นะครับ โอ้โห ไม่ได้ละมานะครับ ไม่ได้ขายด้วยนะครับ เพราะว่าผมเอาไปทำอาหารกินนะครับ ซื้อก็ไม่มีเงิน ไม่มีตังค์จะซื้อนะครับ ก็เลยต้องได้ดิ้นรนซอกหาด้วยตัวเองนะครับ โอ้โห จนค่ำจนมืดเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ผลงานของผมวันนี้ มันๆ อยู่นะครับ พอดีกินนะครับ ดูตัวอ่อนสิครับ ดูสิครับ ก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมถ่าย ผมไม่ได้เอากล้องไป โอ้โห จะกลับมาเอาก็ค่อนข้างจะไกลเป็นกิโลนะครับ ก็เลยว่าเอาตอนที่สำเร็จ ตอนที่เอามาก็ให้ดูก็คงไม่เป็นไรนะครับ ไม่โดนต่อยสักตัวเลยนะครับ เพราะว่าผมใส่น้ำมันเบนซินราดที่รูต่อหลุมนะครับ โอ้โห เขาก็สลบ เขาก็แค่สลบประมาณ 5 นาทีนะครับ เขาก็ฟื้น โดยที่เราก็ไม่ได้ทำร้ายให้เขาตายแม้แต่ตัวเดียวนะครับ แล้วผมก็ทำรังคืนมาใหม่ให้เขาด้วยนะครับ ผมก็ถมทำเหมือนสภาพเดิม ผมก็เอาไว้ที่หลุมหนึ่งท่านนะครับ เพราะว่าให้เขาได้ทำรังต่อไปนะครับ หลุมนี้มีตัวแม่ ตัวอะไรนะ เจ้าพญา เจ้าพญาต่อนะครับ มีอยู่ประมาณเก้าตัวนะครับ ผมนับเมื่อกี้นะครับ แต่น่าเสียดาย ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ แล้วก็ไม่ได้เอากล้องไปด้วยนะครับ โอ้โห ลืมสนิทเลยครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปด้วยนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะถ่ายให้ดูตอนที่ผมไปทำอาหารนะครับ ว่าผมจะไปทำยังไง ให้ทุกคนได้ดูว่าวิถีชีวิตที่บ้านนอก ผมทำมาหากินยังไง แล้วก็เอาไปทำอะไร ก็ฝากติดตามดูในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถึงตอนเช้าแล้วนะครับ เราจะมาทำการนึ่งนะครับ นึ่งให้สุกแล้วเราจะมาทำอาหารกันกินนะครับ ครับ โอ้ ตัวอ่อนพอดีเลย นี่นะครับ ตัวอ่อนพอดีเลยนะครับ พอดีกินเลย โอเคนะครับ เราเริ่มทำการนึ่งเลยนะครับ ดูด้วยกันนะครับ หักด้วยนะครับ ໂດຍ
ງ່າຍກວ່າອັນນັ້ນນະ
ໂດຍ ໂດຍ. ດຽວຈະໜຶ້ງສູ່ກິນນະ. ບີໃຫ້ພໍ່ເດີ້ ບີເຄິ່ງນະ.
ມັນກັດບໍ່?
ບໍ່ ຕົວອ່ອນມັນກັດແລ້ວ.
ພໍ່ ມັນແຄ່ປົດໄດ້ ແຕ່ກໍບໍ່ຕ້ອງໄຂເຮົາເລີຍ.
ໂດຍ.
ນີ້ ຄືກັບ ແລ້ວກໍສະລິງ ຄືກັບ ແລ້ວກໍສະລິງ.
ໂດຍ.
ໄມ້ຕົວໃດ?
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเตรียมสำเร็จแล้วนะครับ เราจะทำการนึ่งเลย นี่นะครับ ຕອນນີ້ອາຍກໍອອກກຸ້ນໆແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປີດເບິ່ງເນາະວ່າເພິ່ນຊິສຸກຫຼືບໍ່ສຸກເນາະ. ໂອ້ ຮ້ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຫອມງ່ອຍໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຊີມເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຊີມເບິ່ງກ່ອນເດີ. ສຸກລະ. ໂອເຄ ແຊບໆ. ເຮົາທຳການປົງເລີຍເນາະ. ອາຍອອກກຸ້ນໆເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ວ້າວ ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ແຊບ ແຊບ ຫອມ ຫອມພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຫອມຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຊບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບ ແຊບ ແຊບ. ໂອ້ໂຫ ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເດີ ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເກັບກັນອອກມາ ເກັບກັນອອກມາພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ໂອ້ຍ ເປັນຕາແຊບ ໝານຢູ່ເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ໝານຢູ່. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອາຍກໍຊິອອກກຸ້ນໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ໂອ້ ຮ້ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນ. ປາດ ອາຍອອກກຸ້ນໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຕົວອ່ອນນີ້ ຢູ່ໃນນີ້ ສຸກແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂລເຂົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ. ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດ ຕົວອ່ອນພີ່ນ້ອງ ຕົວອ່ອນເດີ ຕົວອ່ອນເດີ ແຊບຫອມກຸ້ນໆເລີຍເດີ. ມາເດີ ມາເດີ ມາກິນກັນເຂົ້າເຊົ້າເດີ ມາປັ້ນເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ. ໄປບ່າຍເຂົ້າຮ້ອນໆ ບາດນີ້ ແຊບໆໂລດບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ມາ ມາກິນເຂົ້າອີ່ພໍ່ບອນມາ. ມານີ້ ມານີ້ ນີ້ ມານີ້ ມາ. ປ້ອນຕໍ່ ປ້ອນຕໍ່. ບໍ່ແມ່ນ ນີ້ ນີ້ພໍ່ກິນເດີ. ສຸດຍອດ. ອັນນີ້ລູກເຜິ້ງ. อร่อยไหม สุดยอด ยกโป้หน่อยสิ
ไม่ต้องกวน กินจนมันส้มนะคะ
โอเคครับ นั่งครับ พ่อป้อนนะครับ ผมดูอยู่นะครับ
ເອົາໃຫ້ຂຶ້ນໃຈ
ເອີ້ນເພິ່ນມາກິນນີ້ ມາເດີ ມາເດີ ກິນນຳກັນເດີ ວ່າໄງ. ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ. ແຊບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ເອີຍ ຄືນີ້ກໍຄືຫາຄືກັນ.
ໂອ້ ກວ່າຈະໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງເປັນຫຼາຍກິໂລ. ກິນເຂົ້າແລ້ວໄປໂຮງຮຽນນະ ຮຽນໜັງສືໃຫ້ເກັ່ງໆ. ເລີຍ ໄປເລີຍ.
ແຊບພີ່ນ້ອງ. ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ. ເຢີໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງເດີ້. ມາເດີ້ ກິນນຳກັນເດີ້ ວ່າແມ່.
ມາເດີ້ ກິນນຳກັນເດີ້.
โอ้โห ดมเลย ต้องจับ เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวให้หมด เคี้ยวให้หมด
ค่ะ เราก็จะมากินกันนะคะ
ได้แล้ว แล้วกินมา
โอ้ย ขออันนี้
มา ตัวต่อครับ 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 ไม่ใช่ผึ้งนะครับ นี่ครับ
คือลูกมันเนี่ย
ลูกมันนี่ นี่ อ่ะ เด็กน้อยกินตัวนี้ อ่ะ หยิบกินเลย
เอาผู้ใหญ่
ຜູ້ໃຫຍ່ແກະກິນທາງໃນ. ໂອ້ ອັນນີ້ແມ່ໃຫຍ່ເດີ້ ບໍ່ຕ້ອງກິນເດີ້ນີ້ ແມ່ໃຫຍ່ເດີ້.
ແມ່ໃຫຍ່ມັນເສຍໃຈດ້ວຍນີ້.
มันจะเดียดครับ มันจะตอดครับ
ຄັນເຮົາເອົາໄປສີຂາວມັນກໍບໍ່ລຽດແມ່.
ແມ່ນ.
ຄັນເຮົາເອົາໄປສີດຳມັນຊິລຽດ.
ກັບເຂົ້າເດີ້ ກັບເຂົ້າເດີ້ ນັ້ນກັບເຂົ້າເດີ້ ຜູ້ໃຫຍ່ຫຼອກ. ເອົາເລີຍ.
หนูยิ้มหนูแย้มแม่ก่อนกินสีดำนะคะ
โอเคครับ กิน กินให้แข็งแรง เห็นไหม หนูยิ้มหนูแย้มเขาทำยังไง
หนูยิ้มหนูแย้มเขากินสีขาวมันบ่เดียด
โอเคครับ อ่ะ กินเลย กินเลย
ເຮົາໄປເອົາຢູ່ໃສ?
ຢູ່ປ່າ.
ໄດ້ຕໍ່.
ແມ່ພໍ່ งั้ນລູກຈົ່ງມາຫັ້ນເດີ້ ມາຫາກັນກິນນຳມາ.
ໃສວະ ນີ້ໜຶ່ງຄືຄ່ະ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ກິນແລ້ວ.
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ສີດຳອັນນີ້ກິນບໍ່ໄດ້.
ຫຍິບກິນແຕ່ຕົວສີຂາວ. ມາ ຫຍິບກິນໄປ.
รู้สึกว่าลูกอยากอยู่ใจกินขี้มัน
<laughs> ขี้มันก็อร่อยดี ສົມໃຈຢາກພີ່ນ້ອງ.
ເອົາ ດຽວເຂົາກິນນ້ຳກໍໄດ້.
ກິນນ້ຳ ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ.
ອະລ່ອຍໄໝ?
ແລ້ວມາກິນໄວເດີ້ ບໍ່ກິນໄວພໍ່ກິນໝົດເດີ້. ຂອງແຊບ ອະລ່ອຍຂອງເດັກ.
ຂອງເດັກນ້ອຍ. ຂອງຜູ້ໃຫຍ່ກໍກິນແມ່ນລະ.
ມາ ມາ.
ລອຍຂອງເດັກມັນ ໄມ່ຢູ່. ก็เป็นอันว่าสำเร็จภารกิจที่ผมได้ล่าต่อหลุมนะครับ เฉพาะคลิปนี้ผมก็จะขอจบแค่นี้นะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ว่าผมจะ
กดซับสไครบ์ด้วยค่ะ
ว่าผมจะทำคลิปอะไรต่อไปก็ฝาก
กดซับสไครบ์
กดซับสไครบ์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กดแชร์
กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมนะ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะได้ทำต่อไป โอเคนะครับ เฉพาะคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เฉพาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ